โดนหุ้มซะขนขึ้นหมดเลย
ยังไม่ดีจริงอ่ะ
เขายังต้องให้ใช้ไม้เท้าใช่ไหมเนาะ
ยังไม่ได้ยัง
ทำไมมันเป็นอะไรผื่นเนี่ยผื่น
นะ
มันห่ออยู่นานไง
หุ้มไงมันอับไง
ใช่ไหมมันร้อนอับ
ทีแรก
ไม่ใช่
ดำปีเลย
เหรอ
ขัด ขัด เป็นขี้ไคลอ่ะ
ไอ้ว่าเอาโกโปรมาเนี่ย
เหมือนมันอบนานไง
เดี๋ยวให้พระเป่า3 วัน พระที่บ้าน
ที่ปะตงเกต
โคตรเละสนาม
เองบอกว่าที่ปะตงที่ไหนที่เขาเป่าแล้วนั่นน่ะ
เหมือนเดิมนะเราเหมือนเดิมนะ
เฮ้ยยืมรถแข่งหน่อยนะ
เฮ้ยใจเย็น
เอ้ยยืมหน่อย
ห้าไงเองขี่50
ยืนได้ก่อนเนอะ กัน
ไอ้การก็เยอะเหมือนกัน
รุ่นใหญ่ก็ไปไทยแลนด์กันหมด
ผมมันเด็กน้อยผมก็เลยต้องแยกเขา <laughs> ผมคนละทีมกับเขา
ขี่ ขี่ไม่ได้อะไม่ได้ขี่ได้ก็ไป
ขี่ไม่ได้ครับ
มันยืนได้แล้วมันเต้นด้วย
ผมคนละทีมกับเขา
ยืนเลยมันยืนแล้วมันก็เต้น
ผมที่พาต้อนเขาทีมปท
โอ้ยใครวะ
เด็กไทยแลนด์นี่หว่าเนี่ย สองตัวเนี่ย
เฮ้ยนี่มันเด็ก310ไปไกลเลยไหม
ไปไกลไปไกลไม่ต้องมายุ่ง260 บาทไหม
นี่มันลามถึงเด็กแล้วเหรอ
เออเออ
เด็ก
ไทยแลนด์ด้วยกัน
เนี่ย
ทำไมไทยแลนด์เห็นกล้องติดอยู่บนหัวแล้วทำไมไม่เห็นมี
ไปบอกโบอินกับมาดิ ขับรถ10อ่ะ คิวชวนคิวมา
ติดไหมเหรอแต่ไม่ได้เปิด
ใช่ลืมเปิด
ลืมเปิด
สนามที่เอาเข้าที่สี่
ติดแต่ลืมเปิด
ไอแชมป์หงาย ที่เห็นอยู่ในติ๊กต็อกเองเอาภาพไปแชมป์หงาย
แม่มากับโอ๊ตมาแค่ ทำบุญค่ะทำบุญ หน้าตา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยคนสวยใส่กี่บาท
เฮ้ย อย่าหล่นนะลูก
เฮ้ยอ้วนแข่งไหมเนี่ย
เลิกถาวร
โอ้โห
กินอย่างเดียว
<laughs> ด้วยปากมันเลย
ความสุขกับการกินเนี่ย
<laughs> แล้วไปไหนครับ ยาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหแบงค์พันเลยนะ <laughs> พ่อไปไหน
ยังไม่มา
บ้าน เดี๋ยวมาไหม ไม่มากลัวลูกป่วย กลัวลูกป่วยมัน
อ้าวโอ๊ตเอาชุดมาหลายชุดไว้รองเท้าก็มีไว้โอ๊ตไว้